สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ money Free นะครับ ครับวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับผมแอปหารายได้พิเศษหาเงินออนไลน์นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหารายได้เสริมนะครับ แบบไม่ต้องลงทุนเลยครับผม ก็ติดตามได้ในคลิปนะครับ ครับก่อนที่เราจะไป รู้จักแอปตัวนี้กันนะครับ ไปทำความเข้าใจแอปกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดอะไรสักอย่างนะครับ ให้ money Free ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้ากดไลค์กดติดตามไม่กดกระดิ่งก็มันไม่ได้อัปเดตไม่รู้ข่าวสารใหม่ๆนะครับ ใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม ขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามให้แล้วนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะครับผมขออัปเดตข่าวสารเมื่อวานหน่อยนะครับ นี่นะครับผมที่ผมได้อัดคลิปลงไปเมื่อวานนะครับ ผมที่ว่าโครงการคนละครึ่งนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ รีบเลยนะครับ รีบไปสมัครนะครับ ก่อนจำนวนสิทธิ์เขาเต็มนะครับ รีบเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ รีบเลยครับผมลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้ทิ้งไว้ให้แล้วเมื่อวานนะครับ ผม ชมคลิปได้นะครับ เมื่อวานการสมัครขั้นตอนการทำงานการสมัครการกรอกข้อมูลต้องทำยังไงครับ ชมได้ผมได้ระบุไปแล้วนะครับทำคลิปให้อย่างละเอียดเลยเมื่อวานนะครับ ผมก็ดูได้ครับผม ครับมาก็ส่วนคนที่สมัครแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ สมัครผ่านนะครับ คนที่ยังไม่สมัครนะครับ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะครับช้าอดหมดชัวร์แน่นะครับ ผมมันมีจำนวนจำกัดครับผมของโครงการคนละครึ่งนี้นะครับ ผม นานๆจะมีมาครั้งหนึ่งครับของรัฐบาลนี่ครับผมรีบเลยครับผม กลับมากลับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ แอปที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับใครที่สนใจก็ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก็ คลิกลิงก์ดาวน์โหลดแอปติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูในคลิปนะครับ การสมัครการล็อกอินการใช้งานของแอปนะครับ แล้วก็ผมฝากรหัสแนะนำของผมด้วยนะครับ ใครที่ใส่ให้ก็ขอบพระคุณด้วยครับผม สำหรับคนที่มีของเพื่อนๆใส่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ได้ครับผมถ้าใครยังไม่มีก็ของผมมีนะครับ ผมทิ้งไว้แล้วนะครับได้คลิปเหมือนกันครับผมรหัสแนะนำนะครับ ครับส่วนคนที่สนใจหารายได้ออนไลน์หารายได้ฟรีนะครับ ก็ดูในคลิปได้ช่อง money Free ครับมีเยอะแยะนะครับ ผมก็ได้อัดไปหลายคลิปแล้วนะครับ อันที่ทำฟรีครับผม ครับมาเราไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นแอปอะไรกันนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาอัปเดตรีวิวนะครับ นี่นะครับผม แอปที่ผมมาบอกนะครับ วันนี้นะครับ ใครสนใจก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเหมือนที่บอกผ่านมานะครับ ครับนี่แอปที่ จะมารีวิวเลยเห็นแล้วนะครับ คงจะเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ แอปอะไรผมอ่านไม่ออกก็ขออภัยด้วยอย่าว่าผมโง่ผมโง่จริงครับยอมรับว่าผมโง่ผมอ่านไม่ออกนะครับผมไม่เก่งอังกฤษก็บอกตรงๆครับไม่โกหกนะครับอะไรที่เป็นจริงก็บอกจริงอะไรที่โกหกผมก็ โกหกกันเหมือนกันครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จตั้งเสร็จก็เป็นอย่างนี้ครับเข้าไปดูในแอปกันเลยครับว่ามันต้องทำยังไงครับเล่นยังไงล็อกอินยังไงนะครับแอปตัวนี้นะครับมันถอนเงินนะครับ ถอนเงินเข้า Paypal นะครับลืมบอกไปครับผม ครับเข้าไปเลยนะครับ ครับรอสักครู่นะครับให้แอปมันดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับ ครับแอปตัวนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับแอปที่ผสมกับอะไร Happy ไม่ Happy ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แอปที่ เห็นเขารีวิวกันแอปอ่อนนะครับผมมันเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่ครับผม ครับเมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาในแอปก็ขั้นตอนแรกก็ต้องไปล็อกอินก่อนนะครับมันจะให้เลือกอยู่2ช่องทางครับ Facebook กับ Google นะครับ แต่ส่วนผมนั้นจะถ้าเป็นไปได้ผมจะล็อกอินผ่าน Google นะครับแต่มันจำเป็นครับอันนี้ครับผมเพราะว่า Facebook มันมีกล่องของขวัญพิเศษให้นะครับสำหรับใครที่ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมก็เลยกด Facebook มานะครับ ครับเมื่อล็อกอินเสร็จนะครับก็ ขั้นตอนแรกก็ให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราก่อนนะครับนี่นะครับผมที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับคลิกเข้าไปนะครับ เมนูสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวถ้าว่าไม่กรอกก็ไม่มี เมนูถอนเงินขึ้นมาให้อีกนะครับมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ช่องให้เราใส่รหัสแนะนำนะครับผม เดี๋ยวหาไม่เจออีกนะครับว่าอยู่ตรงไหนของผมมันใส่ผมมันใส่ไปแล้วนะครับใส่ของคนอื่นไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วพอใส่ปุ๊บมันจะหายเลยนะครับ ใครที่ไม่มีรหัสแนะนำทีนะครับก็ เอาเลยครับผม 599 EQG8 นะครับใส่ได้นะครับ ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับถ้ามีแล้วของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก่อนก็ได้ครับผมของผมไว้ทีหลังนะครับ ของผมไม่เป็นไรครับผมทีหลังก็ได้ครับไม่ต้องรีบนะครับ เมื่อใส่เสร็จก็กดตกลงไปเลยนะครับมันจะไม่มีแล้วมันจะ เด้งกลับมาหน้านี้มันจะหายไปเลยครับเหมือนของผมนะครับนี่ครับพอใส่รหัสแนะนำเสร็จครับผม ครับให้เราไปดูเมนูต่อไปกันก่อนเลยนะครับผม ที่ถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะไม่รู้อีกว่าถอนเงินยังไงกี่บาทกี่เท่าไหร่นะครับกี่ดอลลาร์ต่อนะครับ คลิกเข้าไปครับแป๊บนึงนะครับให้แอปมันดาวน์โหลดก่อนนะครับผม ครับถ้าแอปนี้ยาวไปหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเมนูมันเยอะครับแอปตัวนี้ครับผมเพราะว่าคลิปจะยาวนิดนึงนะครับ ครับ ถอนนะครับอยู่ที่110 บาทครับผมกับ270 บาทนะ270 ดอลลาร์ครับขอไปด้วยนะครับ ครับเมื่อครบ110 ดอลลาร์ก็ ถ้าว่ามันถอนไม่ได้ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าทำไมถอนไม่ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไม่ใช่ว่าเรียนครบแล้วถอนได้เลยนะครับมันต้องมีข้อกำหนดเงื่อนไขของมันด้วยนะครับผม ครับเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับเพื่อนๆคงจะทราบกันแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับว่าถอนเงินเท่าไหร่ครับผมก็ศึกษาเอาได้นะครับในแอปนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จและติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เมนูต่อไปนะครับแป๊บนะครับโฆษณาก็จะเด้งมาประมาณนี้นะครับค่อนข้างจะบ่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเกือบทุกคลิกเหมือนกันนะครับผม ครับเมนูต่อไปนะครับ สำหรับ สายเชิญนะครับ สายเชิญก็ผมจะไม่เข้าไปดูนะครับจะเสียเวลาไปเยอะนะครับคลิกไปเลยนะครับเอาลิงก์เอาโค้ดให้เพื่อนได้ดาวน์โหลดต่อนะครับสายเชิญนะครับก็เอาเลยครับผมไม่ต้องเชิญก็ได้ครับแอปตัวนี้นะครับผม นะสำหรับสายเชิญนะครับ แอปตัวนี้ครับใครที่ ไม่เชิญก็เล่นเล่นไปเลยครับเข้าไปหน้าเกมก็เล่นเดี๋ยวผมพาไปดูครับหน้าเกมนะครับ ครับมีเช็คอินรายวันด้วยนะครับใครที่สนใจก็มาเล่นได้นะครับผมแอปตัวนี้มันดีครับมีเช็คอินรายวันได้แต้มอยู่แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปดูครับผมเข้ามาในเช็คอินก่อนนะครับ ครับที่ผมบอกว่าล็อกอินใน Facebook นะครับ มันมีนี่มาให้ครับพิเศษครับผม ที่ผมล็อกอินใน Facebook นะครับถ้าว่าล็อกอินด้วย Google นะ มันจะไม่มีมาให้นะครับ ครับส่วนกล่องของขวัญนี่ก็เป็นที่ผมบอกไว้นะครับว่าเราต้องทำยังไงครับผมจะถ้าเหรียญครบแล้วถอนไม่ได้ต้องทำยังไงครับคลิกเข้าไปเลยครับผม ครับ110 บาทมันต้องให้ได้เลเวล500นะครับเล่นกันเหนื่อยหน่อยนะครับแอปตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเหรียญครบแล้ว เลขได้ครับแต่ว่าไม่ถึงเลเวล500ก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับก็พยายามเล่นหน่อยนะครับแอปฟรีก็อย่างนี้นะครับผมค่อนข้างจะลำบากหน่อยแต่ว่าพอได้มาก็คุ้มค่าเล่นนะครับ มาส่วน รูปถุงเหรียญนี่นะครับก็คลิกเข้าไปเลยครับผมถ้าว่าจะสนใจแต่ผมไม่คลิกเดี๋ยวมันต้องดูวิดีโอนะครับ คลิกเข้าไปก็ดูวิดีโอรับเหรียญดอลลาร์หรือว่าเหรียญโทเก้นนะครับมันก็มีให้อยู่มันสุ่มจะให้2อันนะครับ ส่วน ไอ้หัวใจก็เพื่อนๆคงจะเห็นได้รูปหัวใจก็เป็นหัวใจของเราเวลาเล่นหน้าเกมหลักนะครับ ครับคลิกไปดูกันก่อนครับหน้าเกมหลักเล่นยังไงนะครับผมขอพาเข้าไปเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาไปเยอะนะครับ คลิปนี้มันจะยาวนิดนึงครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับเข้าไปเล่นนะครับเพราะว่าเมนูมันเยอะครับแอปตัวนี้มันจะยาวนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับขั้นตอนการเล่นก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับให้แอปมัน ทำการก่อนครับ ครับนี่นะครับยิงลูกบอลเนี่ยนะครับผม ยิงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับจะเล่นให้จบก่อนนะครับถ้าออกจะเสียดายนะครับรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าว่าผมเล่นอยู่มันจะใช้เวลาเยอะนะครับรอสักครู่ครับผม ครับเมื่อเพื่อนๆเล่นเสร็จนะครับก็จะได้รับรางวัลอย่างนี้นะครับ ถ้าว่านะครับเพื่อนๆสนใจเหรียญดอลลาร์เพิ่มนะครับก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับกล่องของขวัญนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับคลิกให้ดูวิดีโอนะครับ lucky ดูวิดีโอตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะสุ่มนะครับทุกๆ4 5ดา4 4 4 5นะครับ4 5เลเวลน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะให้กล่องของขวัญนี่มาหนึ่งครั้งครับมันจะสุ่มเป็นดอลลาร์หรือว่าเป็นเหรียญโทเก้นนะครับส่วนมากจะเป็นดอลลาร์นะครับตอนใหม่ตอนเข้าเล่น แรกๆนะครับ ถ้าหลังๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจครับก็คลิกดูวิดีโอนะครับผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วครับวิดีโอนี่แหละครับผมที่เป็นเงินของเรานะครับ ถ้าดูเยอะก็ได้เร็วไวนะครับแต่ขยันเล่นด้วยนะครับอย่าขยันดูอย่างเดียวนะครับถ้าดูอย่างเดียวก็ถอนไม่ได้แอปตัวนี้ครับแอปอื่นผมไม่รู้แต่แอปนี้ถ้าว่าดูวิดีโออย่างเดียวถอนไม่ได้นะครับต้องขยันเล่นด้วยครับผมมันมีเลเวลกำหนดอยู่นะครับ วิดีโอนี่แหละครับเงินของเรา ครับเมื่อเพื่อนๆได้รับรางวัลเสร็จก็เล่นเสร็จก็รับรางวัลครับปิดกากบาทเลยนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าว่าเผื่อนของเพื่อนๆเต็มก็กด Open เปิดได้เลยครับแต่ผมจะไม่เปิดก่อนเดี๋ยวต้องดูโฆษณาเสียเวลานะครับ ก็คลิกรับเหรียญโทเก้นไปเลยนะครับ ครับถ้าว่าจะเล่นต่อก็กดไปเลยครับ Play นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าแรกของแอปก่อนนะครับหน้าผมจะบอก ก่อนนะครับว่ามีอะไรอีกนะเมนูไหนมากอีกนะครับ นี่ครับก็รับไปเลยครับผม2 ดอลลาร์นะครับ แป๊บนึงนะครับผมขอแคปหน้าจอแป๊บนึงครับผมพาไปทำปกหน่อยนะครับ ครับมาก็เมนูต่อไปนะครับในส่วนตรงนี้เพื่อนๆเอาคลิกดูเลยครับมันมีอะไรบ้างให้เล่นนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ครับขูดบัตรก็มีนะครับ ใครที่สนใจแนวนี้สายนี้ก็ขูดบัตรได้นะครับผม ขูดหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผมมันมี 2-3 เกมให้เล่นอยู่นะครับผมนี่นะครับ ใครสนใจครับผมก็เอาเลยนะครับ เล่นได้ตั้งเล่นได้ครับอีกหนึ่งอันนะครับ ก็มี spin นะครับก็คลิกเข้าไปเลยผมยังไม่คลิกไปแล้วนะครับผม spin นะครับ หมุน spin นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วก็สล็อตก็มีนะครับใครที่สนใจสล็อตก็ด้านบนนะครับมุมขวามือนะครับที่ข้างเราจะลิงก์ของเรานะครับข้างลิงก์ชื่อเพื่อนของเราครับผมก็ส่วนตั้งค่าก็ไม่มีอะไรนะครับเข้าไปคลิกเปิดเสียงปิดเสียงนะครับด้านล่างตั้งค่านะครับซ้ายมือนะครับ ส่วนถุงแดงผมก็บอกไว้แล้วครับ รูปผู้หญิงนะครับตุ๊กตาผู้หญิงก็คลิกเข้าไปเลยครับผมมันจะ สุ่มให้ของรางวัลเรานะครับ spin นะครับ เหรียญโทเก้นนี่ไว้แลกสิ่งของแล้วก็ไว้ซื้อสิ่งของครับในแอปนะครับ เช็คอินนะครับหัวใจของเราหมดก็ดูวิดีโอเพิ่มนะครับสล็อตนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้สำหรับเงินไว้ถอนนะครับ เหรียญโทเก้นก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ2 ล้านเหรียญเท่ากับ1 ดอลลาร์นะครับคลิกเข้าไปเลยครับผมเหรียญโทเก้นนะครับ ส่วนดาวด้านล่างนะครับ ก็ ให้คะแนนเขานะครับ ตรงนี้ก็ผมบอกไปแล้วนะครับตั้งค่าเปิดปิดเสียงนะครับตรงนี้นะครับมันจะจับเวลานะครับ30 วินะครับดูได้1ครั้งครับผมก็ดูคลิกดู30 วิดูเลยครับผมรับดอลลาร์หรือโทเก้นมันจะสุ่มนะครับไอหมูนี่ก็ คลิกเข้าไปเลยผมคลิกไปแล้วครับแต่ไม่รู้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองคลิกใหม่ครับ เดี๋ยวถ้าว่าผมคลิกจะให้ได้ผมเสียเวลานะครับก็ ตรงนี้ก็ค่าของใครเต็มก็เปิดเลยเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ กลับมาแอปตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับเล่นง่ายนะครับผม เป็นยิงลูกบอลกลมๆนะครับใครที่สนใจก็ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ถ้าว่าใช้เวลาเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปเมนูมันเยอะนะครับที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ ว่าแอปตัวนี้เมนูมันเยอะนะครับผมต้องบอกให้หมดทุกอย่างนะครับถ้าว่าตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ที่สำคัญแน่ๆนะครับล็อกอิน ให้ถูกนะครับได้ของรางวัลนะครับแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งครับใส่รหัสแนะนำให้ถูกด้วยนะครับช่องอยู่ไหนที่ผมได้บอกไว้ต้นคลิปนะครับรหัสแนะนำจะให้ใส่อยู่ตรงไหนครับก็คลิกเข้าที่ผมบอกไปเลยครับไปรูปโปรไฟล์แล้วก็คลิกเลือกที่ว่าใส่รหัสแนะนำเลยนะครับอย่าไม่ใส่ครับไม่ใส่เดี๋ยวจะถอนเงินไม่ได้ เองครับเล่นมาเปล่าๆถอนเงินไม่ได้ก็เสียเวลาเปล่านะครับ ครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับมีแอปมาบอกแค่นี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับก็วันนี้ก็อีกครั้งนะครับก่อนที่ผมจะจากกันไปนะครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ ลงทะเบียนนะครับโครงการ คนละครึ่งนะครับรีบเลยนะครับเดี๋ยวจำนวนสิทธิ์ก็เต็มนะครับเสียดายแทนนะครับคนที่ยังไม่ได้ลงนะครับ รีบไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ลงแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ผ่านเกณฑ์นะครับผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับดีใจกับตัวเองเหมือนกันครับผม กลับมาวันนี้ก็พูดเยอะแล้วครับใช้เวลามากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับ Money Free โอกาสหน้านะครับของดีๆมีมาบอกแน่นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ